ครับวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 ครับผมขณะนี้เวลานะครับประเทศไทย 18:39 น.นะครับผม ครับผมก็เมื่อคืนนะครับผมก็ทำงานไม่ไหวแล้วผมก็หลับไปนะครับ ผมตื่นมาตอนเช้านะครับก็คือด้วยความหวังครับผมก็ตื่นมาด้วยความหวังว่าเดี๋ยวผมจะทำงานให้เสร็จ ในวันพุธที่ 10 กันยายนนี้ครับก็ปรากฏว่าพอไปที่ทำงานนะครับ วันนี้นี่ผมเจอสารพัดเรื่องราวเลยนะครับผมก็คงจะเดาออกนะว่าก็ไม่ได้ทำงานครับ คือวันนี้เนี่ยก็คือผม ทำเหมือนวันก่อนๆไม่ได้ก็คือ เข้าไปนั่งทำงานในห้องประชุมนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมันมีคนใช้ห้องประชุมนะครับมีพนักงานจากส่วนกลางเนี่ยเข้ามาขอใช้ห้องประชุมทำให้ผมต้องนั่งที่โต๊ะนะครับ พอผมนั่งที่โต๊ะเนี่ยนะครับก็คือปรากฏว่าก็มีทั้งโทรศัพท์มีทั้งคนมาหามีทั้งคนโทรหาสารพัดสารเพครับวันนี้ก็คือ ก็ ทั้งไลน์มาก็คือเยอะครับวันนี้ก็คือไม่รู้จะเยอะอะไรกันขนาดนี้นะครับ ผมก็ทำงานปฏิติประต่อไม่ได้นะครับก็คือสุดท้าย วันนี้เนี่ย ผมก็กลับมาด้วย ความรู้สึกที่ว่าเมื่อคืนผมนอนไปตรงไหนอะครับก็คือ มันหยุดอยู่ตรงนั้นเลยเหมือนผมมานั่งตรงนี้แล้วก็ผมก็ต่อเวลากลับนะครับก็คือ แล้วก็มีอีกเรื่องครับวันนี้ก็ได้รับแจ้งมาว่า จะมีการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองสำนวนการสอบสวนอีกแล้วนะครับก็คือเป็นครั้งที่ 9/2568 นะครับในวันที่ 15 กันยายน 2568 นี้นะครับ ก็เป็นวันจันทร์นะครับขณะนี้ผมนั่งอยู่ที่วันพุธที่ 10 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประชุมคกสอีกแล้วเนี่ยก็ ประชุมกรขอีกแล้วนะครับผมก็มีเวลาก็คือวันพฤหัสกับวันศุกร์ นะครับในการเตรียมงานนะครับผมแล้วก็ถ้า สำหรับการเตรียมงานแล้วก็ส่งผู้บริหารแต่สำหรับการอ่านเนี่ย อาจจะใช้เวลาวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็จะมีเวลา4วันตอนแรกเนี่ยผู้บริหารจะขอประชุมวันที่12ด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมนั่งอยู่ที่วันที่10นะครับ ก็ไปเจรจากับผู้บังคับบัญชาว่ามันไม่ทันนะครับแล้วก็วันที่12เนี่ยก็คือน้องที่แผนกก็ไม่อยู่นะครับ ก็เลยขอเป็นวันจันทร์ที่15แทนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมาตามที่ผมคาดไว้ไม่มีผิดเลยก็คือจะเห็นได้ว่าเพิ่งประชุมกรขไปเมื่อวันที่19สิงหานะครับแล้วก็ผมก็ปั่นนะครับพอวันที่19สิงหาผมก็ปั่นเต็มที่เลยโดยการยอมลาพักผ่อน2วันก็คือวันที่20กับ21ด้วยเหตุผลว่าจะต้องทำงานให้ทันเพราะว่าจะมีการเกษียณของพนักงานจำนวนมากนะครับผมก็ต้องปั่นงานนะครับ ก็คือตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงตอนวันนี้นะครับผมก็ทำงานไอ้ ประชุมเกี่ยวกับกลขไปเกือบหมดแล้วผมเหลือแค่สำนวนเดียวนะครับสำนวนเดียวจริงๆครับก็คือพยายามเร่งให้เสร็จก็คือเดี๋ยว ก็เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่ก็คือจะกลายเป็นว่ามีอยู่เรื่องนึงที่ผมทำให้เป็นปัจจุบันนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันเสียศักดิ์ศรีนะครับทำมาขนาดนี้แล้วนะครับ ก็คืออยากจะ ก็คือสมมติว่านิติกรก้าวมาถามก่อนประชุมกลขวันจันทร์ที่15เนี่ยนิติกรก้าวมาถามว่าแล้วมาตามมาติเป็นยังไงผมอยากตอบได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่ตอนนี้มันมีคาราคาซังอยู่1สำนวนครับอันนี้ผมต้องหาวิธีการจัดการกับมันนะครับแต่ทันทีที่มีการประชุมกลขแจ้งว่าจะประชุมกลขที่หน้าเนี่ยผมก็ต้องสวิตช์นะครับสวิตช์มาทำอันนี้ก่อนเพราะอันนี้มันมีกำหนดเวลานะครับ ครับแล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับก็คือมันก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ สารพัดเหตุการณ์ที่ผมเองก็เหนื่อยนะครับก็คือพอเราไปนั่งที่โต๊ะทำงานเราไม่ได้มุฟตัวเองไปในห้องประชุมเนี่ยนะครับ มีทั้งความขัดแย้งมีทั้ง ความเหนื่อยล้าของเพื่อนพนักงานมีทั้งการ เกี่ยงงานกันของเพื่อนพนักงานนะครับก็คือก็ ผมเข้าใจว่าหลายคนก็เหนื่อยนะครับก็ สุดท้ายเนี่ยก็คือก็เลยทำให้ ผมก็เฟลไปพอสมควรนะครับก็คือ ครับผมก็สื่อสารอย่างตรงไปตรงมากันแล้วนะครับว่าผมมาโหลดนะครับแล้วก็ผมก็แจ้งไปแล้วว่าตอนนี้ผมก็นอนตี 2ตี 3นะครับแล้วก็ทำงานนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมชมผมอยู่เนี่ยครับแล้วก็ติดตามทุกคลิปจะรู้ว่ามันโหลดจริงๆนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าท่านผู้ชมรู้ดีกว่า พวกเขาเขาอาจจะไม่ได้ดูนะครับเขาไม่รู้หรอกก็คือเวลาที่คนเราบอกว่างานโหลดงานมากอ่ะก็คือมันอาจจะเป็นแค่การอ้างหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าฝั่งผมเนี่ยผมไม่ได้อ้างผมโหลดจริงๆนะครับ แต่ก็ฟังดูก็คือเหมือนจะไม่เข้าใจนะครับว่าไม่เข้าใจว่าผมโหลดยังไงนะครับก็คือ อาจจะไม่เข้าใจว่า มันเป็นไปได้หรือคนนอนตี 2ตี 3อะไรเงี้ยหลายหลายวันติดต่อกันหรือว่า มันจะยอมอะไรขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยคือผมไม่ได้ยอมอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมจำเป็นนะครับผมจำเป็นต้องทำงานให้เสร็จนะครับผม ก็จากการคาดหมายสถานการณ์การงานของผมในวันนี้นะครับก็คือตอนนี้นะครับก็คือไอ้ที่ผมเซตไว้ว่าจะทำนู่นทำนี่อ่ะเดี๋ยวผมคิดว่าอาทิตย์หน้าเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าน่าจะมีงาน มาเพิ่มนะครับคือตอนนี้ถ้าเป็นเรือเนี่ยก็คือถ้าเป็นเรือที่มีรอยรั่วนะครับแล้วก็น้ำเข้ามาในเรือเนี่ยผมวิทย์ไม่ทันนะครับผมตักน้ำออกไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องไปแบบเรือที่มีน้ำอยู่ครึ่งนึงเนี่ยตลอดก็คือเอาพอประคองนะครับประคองไปข้ามฟากนะครับ ซึ่งก็เหนื่อยนะครับเพราะว่าทันทีที่นอนหรือว่าหยุดไปวันไหนมันก็จะน้ำก็จะจมเรือนะครับผม ครับก็เอาเป็นว่าผม จะไม่พูดมากนะครับ เพราะว่าจะพูดไปก็เสียเวลาเยอะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็จริงๆผมมีปัญหาเรื่องวิดีโอแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่าวิดีโอที่ผมอัดไว้ต่อเนื่องเก็บไว้เป็นหลักฐาน หรือว่าเก็บไว้สำหรับทำคอนเทนต์เนี่ยมันเยอะครับ แล้วผมไม่ใช่นักตัดต่อนะครับ แล้วทีนี้เวลาผมพูดผิดพูดถูกเนี่ยแบบผมตัดต่อไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือว่าผมก็ต้องแบบสดดิบๆเลยครับ ดิบๆแบบนี้ แล้วทีนี้มันเยอะครับบางไฟล์วิดีโอ มันเป็นชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเราทำไปเรื่อยๆ ทีนี้ผมก็กลัวว่าสมมุติว่าผมนั่งทำงานใช่ไหมครับ แล้วผมไม่ถ่ายมันไปเรื่อยๆ เช่น1ชั่วโมงครั้ง2ชั่วโมงครั้งอะไรอย่างนี้ครับก็กลัวว่าเดี๋ยว เขาก็จะหาว่าผมอ่ะอู้ เช่นก็คือเช่นผมทำงานจะ2ทุ่มใช่ไหมครับ แล้วผมไปถ่ายที4ทุ่ม ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาหาว่าใน2ชั่วโมงนั้นไปนอนหรือเปล่า แต่ว่าหรือบางทีครับก็คือเขาถ้าผมถ่ายตอนตี 3เลย แล้วก็ปรากฏว่าผมถ่าย2ทุ่มกับตี 3เนี่ย ผมก็กลัวครับว่าก็คือเดี๋ยวเขาก็หาว่านี่สร้างภาพนะ เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมดูหรือว่าดูกันเนี่ยครับ ก็คือให้ใช้ความรู้สึกในการตัดสินเลยว่าผมสร้างภาพไหมนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าความรู้สึกของคนเนี่ยมันเมคไม่ได้ครับ มันเหนื่อยคือมันเหนื่อย มันท้อคือมันท้อ มันฮึกเหิมคือมันฮึกเหิมนะครับ ก็เอาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับอ๋อเดี๋ยวครับ ก็คือยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนครับผม ครับก็ มีเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือว่าโชคร้ายของผมนะครับ ก็คือตอนนี้ ในบ้านนะครับ ทั้ง ภรรยาแล้วก็ทั้งแม่ยายครับ แม่ครับ ไม่สบายติด เหมือนติดหวัดหรือว่าติดไข้จากลูกสาวจากลูกสาวก็เป็นไข้มาจากโรงเรียนนะครับ ก็ เขาก็ไม่สบายกันมา 2-3 วันแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยก็คือทางแม่เนี่ยก็คือนอนซมแล้วก็กินยานะครับ ผมอาจจะต้องประเมินอีกทีนึงว่าต้องพาไปหาหมอไหมนะครับพรุ่งนี้ ครับ สิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายนะครับ ก็คือคนในบ้านเนี่ยครับ ก็คือเขาติดหวัดแล้วก็ติดไข้จากลูกสาวผมนะครับ มีผมคนเดียวครับที่อยู่รอดปลอดภัยครับ ก็คือผมอยู่รอดปลอดภัยเลยนะครับ สาเหตุที่ผมอยู่รอดปลอดภัยเนี่ยนะครับ เพราะว่าผม คลุกอยู่แต่ในห้องทำงานครับ ก็คือผมแทบจะไม่ได้เข้าบ้านนะครับ ผมเข้าไปอาบน้ำแล้วก็เอาของกินในครัวนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปคลุกก็คืออยู่กับลูกหรือว่าอยู่ในบ้านกับภรรยาหรือบ้านเลยนะครับ ก็กลายเป็นว่าห้องทำงานผมเนี่ยกลายเป็นห้องกักกัน ก็เป็นห้องปลอดเชื้อไปเลยครับ ก็คือ ผมไม่ป่วยครับ ในขณะที่คนอื่นติดไข้จากลูกสาวครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ก็อาจจะเป็นความ โชคดีในความโชคร้ายอะไรเงี้ยครับ ก็ดีนะครับก็คือแต่ว่าผมเนี่ยก็ต้องระวังแล้วเพราะว่าผมเนี่ยนอนน้อยถ้าเกิดว่าผมติดหวัดขึ้นไปอีกคนนึงแล้ว อาการมันอาจจะหนักแล้วก็แล้วงานล่ะครับท่านผู้ชม ถ้าผมไม่สบายใครจะทำงานครับก็ประมาณนี้ครับก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่า ก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างครับตรงที่ไม่ติดไข้ เหมือนภรรยากับแม่ยายนะครับ ครับผมก็ตอนนี้ครับ 19:29 น.ครับ พุธที่10 กันยายนปี68นะครับ ผมก็เสียเวลาเยอะไปกับการกินข้าวแล้วก็เสียเวลาเยอะไปกับการบ่นแล้วก็ โวยวายอยู่คนเดียวครับ จะบ้าแล้วนะครับ ก็เสียเวลาไปเยอะครับเดี๋ยวผม แต่คืนนี้ผมจะเริ่มต้นที่การวางแผนนะครับก็คือสุดท้ายความสุขุมความรอบคอบก็คือการวางแผนเนี่ยจะช่วยให้ผมทำงานได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมวางแผนนะครับ ครับตามสถานการณ์นะครับวันนี้เนี่ยก็คือในเมื่อจะมีการประชุมกลขนะครับในสัปดาห์หน้า ถ้าผมทำเสร็จภายใน วันพุธหรือว่าวันศุกร์นี้นะครับผมก็จะได้มีโอกาส ไปทำงานของความฝันของผมให้สำเร็จครับก็คือว่า ทำรายงานสำนวนสอบสวนสำนวนสุดท้ายจากกลขนัดที่แล้วเพื่อจะได้บอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าผมไม่มีงานค้างสำหรับงานกลขนะครับผม ส่วนของใหม่เดี๋ยวคืนนี้ผมวางแผนเดี๋ยวคืนนี้เราตั้งเป้าว่าจะทำให้เสร็จภายในคืนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูสารบัญกันนะครับว่าสารบัญตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ก็สารบัญนะครับผมรับไปรับมาก็ตอนนี้อยู่ที่51เรื่องครับผมก็เพิ่มมาเรื่อยๆครับรับทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ครับคืนนี้มาดูผมลุยกันครับว่าจะได้สักแค่ไหนวันนี้ รายงานกลขครับวาระกลข จะ คืออยากให้เสร็จนะครับครับ ก็สุดท้ายครับผมก็ พยายามนั่งอ่านสำนวนก่อนนะครับเพราะว่า พอจับสำนวนมาแล้วเนี่ยก็คือผมไม่เข้าใจ ผมก็จะพยายามอ่านจับใจความไปเราๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาสำนวนที่ผมอ่านเนี่ยไปสรุปแล้วก็ทำเป็น วาระการประชุม ครับวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 ครับตอนนี้เวลานะครับประเทศไทย 21:06 น.ครับ ก็ตอนนี้ผมก็ใช้วิธีการ อ่านไปเลยนะครับอ่านรายงานอ่านสำนวนที่จะเข้าประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองไปเลยนะครับ เพราะว่า พอพิจารณา แล้วนะครับ ปรากฏว่า สำนวนที่จะเข้าเนี่ยมันมี 10 กว่าเรื่องก็จริง แต่ว่ามันซ้ำกับเรื่องเดิมที่เลื่อนมาจากนัดที่แล้วนะครับ ประมาณ 7-8 เรื่องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะ อ่านแค่ไม่ถึงครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะอ่านไปเลยนะครับ อ่านไปเลย เพราะว่าถ้าไปพึ่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ผมก็จะมีปัญหากับลูกอีกแล้วครับ ก็คือเดี๋ยวเราก็คือตอนนี้ผมคิดอย่างนี้นะครับ ผมไม่พึ่งน้ำบ่อหน้าครับ อันไหนอ่านได้ถ้ามีสมาธิ ถ้ามีสมาธิแล้วก็อ่านเข้าสมองผมอ่านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมก็ใช้วิธีการอ่านสำนวนเลยนะครับ เพื่อจะเตรียมบีฟเลยนะครับผม ครับก็โดยรวมครับก็โอเคดีครับ ตอนนี้ผมอ่านเสร็จไป2ครับ ครับคืนวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 นะครับผม ก็ขณะนี้เวลาประเทศไทยก็คือ 22:44 น.ครับ ครับผมก็ยังอยู่ที่งานเดิมครับเป็นงาน เตรียมข้อมูลนะครับสำหรับการประชุมกลั่นกรองการสอบสวนครับผม ก็ ตอนนี้ผมนับได้ทั้งหมด14 เรื่องนะครับ เป็นเรื่องใหม่ที่จะเข้าเนี่ย6เรื่องนะครับ6เรื่องนะครับผมก็มีประธาน ที่จะต้องเชิญ5คนนะครับ ก็ นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องเก่าแจ้งเพื่อทราบอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือตอนนี้ผมก็อ่านได้ถึงเรื่องที่6แล้ว นะครับ ก็ ถ้าเป็นอย่างนี้ครับก็คืออาจจะเสร็จก็คือถ้าเป็นเรื่องของการอ่านอาจจะเสร็จเร็วขึ้นเหลือผมก็เหลือทำวาระนะครับ ก็ ตอนนี้ข้างนอกก็ มืดนะครับแล้วก็มีผมได้ยินเสียงฝนตก ปล่อยๆนะครับผม ก็เป็น ค่ำคืนที่เงียบอีกคืนนึงครับ ก็ผมไม่ได้ยินเสียงรถหรือเสียง หมาอะไรข้างนอกเลยครับ ก็ผมก็ สามารถทำงานไปได้เรื่อยๆครับก็คือตอนนี้ถามว่าเหนื่อยไหมก็คือมันมีหอบนิดหน่อยเพราะว่าผมพยายามเร่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังเหลือเวลาทำงานอีก เกือบ4ชั่วโมงนะครับ ก็อีกเกือบ4ชั่วโมงผมว่าน่าจะได้เยอะถ้าเกิดว่า ไปเรื่อยๆได้แบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำงานต่อครับ ครับผมเที่ยงคืน 32 ครับวันพฤหัสที่ 11 กันยายนนะครับ ข้ามมาเป็นวันพฤหัส 11 กันยายนแล้วนะครับผม ก็ขณะนี้นะครับผมก็ ทำงาน ในส่วนของ การลำดับเรื่องนะครับแล้วก็ การสรุปว่ามีกี่เรื่องนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือ ลงจำนวนหน้านะครับ ก็ตอนนี้ได้ข้อสรุปว่าทั้งหมดมี14เรื่องครับผมเป็นเรื่อง ใหม่6ครับแล้วก็เรื่องเก่า8นะครับ แล้วมีต้องเชิญประธาน5นะครับ ก็ผมก็อ่าน ถือทั้งหมดเนี่ยทั้ง14เรื่องเนี่ยผมอ่านหมดแล้ว แต่ทีเนี้ยก็คือจำไม่ค่อยได้แล้วครับก็คือ เดี๋ยวผม ก็ต้องไปอ่านใหม่นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าไม่ได้อ่านเนี่ยผมคิดว่าผมพอจำรูปเรื่องได้นะครับเพราะว่าทั้ง14เรื่องเนี่ยผ่านตาผมมาแล้วนะครับ ก็ครับผมก็ เรียงเรื่องนะครับแล้วก็เรียงจำนวนหน้านะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาเข้าไปรวมใน PDF นะครับแล้วก็ ทำเป็นชุดนะครับ ครับก็ อันนี้นะครับ ก็ผมก็ไล่มาก็คือ ไล่มาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วก็5 ทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนนะครับ อันนี้ก็ไล่มาครับ ก็อย่างน้อยผมก็เสร็จตรงนี้แล้วทีนี้เดี๋ยวผมไปทำอย่างอื่นครับ ครับผมก็ตอนนี้ผมก็ เลยเที่ยงคืนมาแล้วทีนี้ผมก็ตอนนี้นะครับก็คือ รู้สึกท้องร้องนะครับก็คือ หิวตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปดูในครัวว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในตู้เย็นว่ามีอะไรกินบ้างนะครับเพื่อจะได้มาทำงานต่อนะครับก็คือ ถามว่าวันนี้เสร็จไหมก็คือเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวผมต้อง ย่อข้อความแล้วก็ลงในตารางอีกครับ ก็ ตอนนี้ผมเหลือเวลาทำงานอีก ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็คิดว่าได้เยอะนะครับเดี๋ยวถ้าเร่งเนี่ยได้เยอะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหา ของกินก่อนนะครับ ครับ 11 กันยายน 2568 ครับเวลาเที่ยงคืน 50 นาทีครับ ผมก็ ไปดูในครัวแล้วผมก็ มีข้าวนะครับ ข้าว มีแค่รายการเดียวที่ผมพอกินได้นะครับ ก็ จำเป็นต้องกินนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยบอกภรรยาว่าให้ซื้อข้าวให้แม่ใหม่นะครับน่าจะเป็นข้าวแม่ครับ ครับ มันหิวทีนี้ผมเมื่อกี้ผมดูใน LINE MAN แล้วก็คือโหใน LINE MAN ตอนนี้คือค่าส่งเนี่ย55 บาทอย่างเงี้ยครับ แล้วผมต้องสั่ง ผมต้องสั่งให้ได้150อย่างเงี้ยครับมันก็กลายเป็น200กว่าบาทอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ไหวครับก็คือก็เอาเป็นข้าวในครัวนะครับ เดี๋ยวผมต้องกินข้าวก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ท้องร้องจ๊อกๆเลย ครับวันพฤหัสที่ 17 กันยายน 2568 ครับขณะนี้เวลาประเทศไทย 2:06 น.นะครับ ก็ ผมก็ปั่นงานมาจนถึง การย่อเรื่องลงในตารางวาระนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ข้างนอกครับ ฝนตกครับ ก็ ฝนตกอีกแล้วนะครับผม ก็ขณะนี้ 2:00 นนะครับผมเหลือเวลาอีก ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็อาจจะไม่เสร็จครับอาจจะได้แค่ขึ้นโครงอีกแล้วครับขึ้นโครงเป็นว่าวจุฬาแล้วก็ ไปติดกระดาษแก้วที่ทำงานนะครับ ก็ต้องทำใจครับว่าก็คือได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับตอนนี้เหลืออีก53นาทีครับเดี๋ยวผมเร่งทำต่อครับ ครับ ผมก็ลากมาจนถึง 3:12 น.นะครับ ตอนนี้เป็นเช้าวันพฤหัสที่ 11 กันยายน 2568 ครับผม ก็ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่า ได้แค่เอกสารก็คือเป็นส่วนนะครับ ก็คือผมจะต้องเอาไปตรวจแล้วก็ประกอบพรุ่งนี้นะครับ ครับผมก็ได้ไป2ส่วนนะครับวันนี้ก็คือ ส่วนที่ผม นั่งอ่านแล้วก็เช็คเรื่อง ว่ามีเรื่องไหนบ้างนะครับ แล้วก็ผมต้องการแยกไฟล์ไว้แล้ว ทีนี้มันก็จะเหลือแค่เอาไปประกอบพรุ่งนี้ครับ แล้วก็มีการตรวจร่างนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ทำหนังสือเชิญ ทำหนังสือ เชิญประธานแล้วนะครับ รอนายเซ็น ครับ ก็วันนี้ก็ผมก็ได้แค่นี้แหละครับ แต่มันก็ทำให้พรุ่งนี้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ผมยังมีเวลาวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ ถ้าผมเสร็จงานนี้วันพฤหัสวันศุกร์จะได้ ทำรายงานสอบสวนที่ค้างอยู่เรื่องเดียวนะครับ ถ้า ทำรายงานการสอบสวนเรื่องนั้นเสร็จผมก็ ถือว่า complete นะครับกลข ทั้งหมดเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ หมดสภาพครับ ครับ ก็ เดี๋ยวผมเข้านอนนะครับ ครับ คืนนี้ผมก็จะไม่เก็บอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ไหวนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะเขี่ยสำนวนไว้ข้างล่างแล้วผมก็จะนอนแล้วนะครับ ปรินเตอร์ก็ไว้ข้างนอกก่อนนะครับ ครับผม ก็ อรุณสวัสดิ์ครับ